เรื่องนี้เกิดขึ้นทางเหนือของประเทศแห่งหนึ่ง ผมวิน เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ฝึกหัด ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้มาประจำการ อยู่ที่หอระวังไฟแห่งหนึ่งบนภูเขาสูง วันแรกที่ผมได้ถึงหอระวังไฟ มันไม่ได้ดูเก่าอย่างที่คิด ถึงแม้จะใช้มานานตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองก็ตาม บรรยากาศดูเงียบเชียบและวังเวง มีเพียงเสียงวิทยุกับสัญญาณโทรศัพท์ลิบหรี่ที่ผมสามารถเห็นได้ในตอนนี้ นี่ผมต้องอยู่ที่นี่อีกหนึ่งเดือนจริงๆเหรอ ถึงจะมีคนมาผลัดเวรต่อไป วันแรกก่อนเข้าทำงาน ผมเดินขึ้นไปบนหอระวังไฟ ดูรอบข้างมีร่องรอยการใช้งานมาตั้งแต่อดีต พอขึ้นไปถึงยอดผมก็ประหลาดใจยิ่งกว่าเก่า เพราะว่าข้างในดูสะอาดสะอ้าน เหมือนมีคนอยู่ตลอดเวลา ผมเก็บกระเป๋าและเอาของใช้ที่จำเป็นเข้าเก็บไว้ในตู้ล็อกเกอร์ จู่ๆมีเศษกระดาษใบหนึ่ง ตกลงมาจากหลังตู้ ผมไม่ได้สนใจอะไรและเก็บของต่อไป หลังจากเก็บของเสร็จ ผมได้มานั่งพักอยู่ที่โซฟา
ไง เป็นไงบ้างวันนี้
ก็เรื่อยๆนะ ทางนั้นเป็นไงบ้างอะ
ก็สบายดีนะ วันนี้เรียนหนักอยู่ แต่ก็ยังไหว
สู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ ทางนี้ก็โอเคอยู่ ที่พักดี บรรยากาศดี แปลกใจอยู่เหมือนกัน ว่าทำไมคนถึงไม่อยากทำงานนี้กัน จู่ๆกระดาษที่ตกลงพื้น ก็พลิกหน้ากระดาษขึ้นมาให้ผมเห็นอย่างชัดเจน ชี้อะไรวะเนี่ย
ฮัลโหล เกิดอะไรขึ้นหรอ
เดี๋ยวขอตัวแป๊บหนึ่งนะ ผมเข้าไปหยิบกระดาษแผ่นนั้น กระดาษแผ่นนั้นเขียนกฎแปลกๆอยู่ห้าข้อ ถ้าอยากอยู่ที่นี่อย่างสบาย ต้องทำตามกฎห้าข้อนี้ หนึ่ง วันจันทร์เป็นวันที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกังวลอะไร ข้อสอง หลังจากวันจันทร์ไป หลังเที่ยงคืน ต้องปิดไฟให้หมด ข้อสาม ห้ามรับวิทยุหลังตีสามเด็ดขาด ไม่ว่าใครจะโทรมาก็ตาม ข้อสี่ หลังเที่ยงคืน หากมีคนมาเคาะประตู ห้ามขานรับเด็ดขาด และข้อสุดท้าย ข้อที่ห้า หากเผลอทำข้อสองถึงข้อสี่ไปแล้ว ให้นอนใต้เตียง ห้ามนอนบนเตียงเด็ดขาด เพ้อเจ้อเป็นหนังสยองขวัญไปได้ มันจะไปมีเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกัน
นี่จากหอบังคับการที่หนึ่งพูด ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะครับ พออยู่ได้สะอาดสะอ้านดี ว่าแต่ทำไมคนเก่าเขาถึงไม่อยู่ล่ะ
ติดธุระน่ะ เขาต้องไปต่างประเทศ ว่าแต่ระวังตัวเองด้วยนะ แถวนั้นน่ะหมีมันเยอะ มันอันตราย
หลังจากวางสายผมก็ทิ้งตัวลงนอน แต่ก็ยังทำตามกฎที่เขียนไว้ คือผมปิดไฟทั้งหมดก่อนนอน วันที่สองของการทำงาน ผมได้เห็นวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งมาแคมปิ้งในป่า ผมเลยเข้าไปตักเตือนว่า เขตนี้เป็นพื้นที่ระวังไฟพิเศษ ผมเลยขอร้องให้พวกเขา ไปตั้งแคมป์อยู่ที่ตีนเขาแทน พวกเขาให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยไม่มีท่าทีขัดขืนแต่อย่างใด จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผมได้รายงานเรื่องราวทั้งหมดไปยังหอบังคับการหลัก หลังจากรายงานเรื่องราวทั้งหมด ผมได้ผล็อยหลับไป ผมสะดุ้งตื่นอีกที เพราะได้ยินเสียงวิทยุดังขึ้น
ฮัลโหล ฮัลโหล นี่จากหอบังคับการที่สามนะ เหตุการณ์ทางนั้นเป็นยังไงบ้าง
นี่จากหอบังคับการที่สองพูดนะ เหตุการณ์ก็ยังปกติดี ยังไม่มีอะไรต้องเป็นกังวล
งั้นเหรอ ก็ดีแล้ว ว่าแต่เสียงไม่คุ้นเลยนะ เด็กใหม่เหรอ
ใช่ครับ ผมเพิ่งอยู่ได้ไม่นานนี่เอง เพิ่งมาประจำการได้วันสองวัน คงต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะเลยแหละ
<laughs> ยินดีที่รู้จักนะ
หลังจากสายตัดไป ผมก็ได้คิดในใจว่าไอ้หมอนี่มันใครกันวะ ทำไมเสียงมันดูขนลุกแปลกๆ แต่ที่ผมขนลุกหนักยิ่งกว่า คือผมหันไปมองนาฬิกา เชี่ย นี่มันตีสามนี่หว่า เราเผลอหลับไปกี่ชั่วโมงกันวะ รีบปิดไฟและเข้านอน แต่คืนนั้นเป็นการนอนที่ไม่สบายเอาซะเลย เพราะว่ามีเสียงแปลกๆ เดินอยู่รอบหอระวังไฟของผม เช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นขึ้นด้วยความอ่อนล้า เพราะว่านอนไม่ค่อยจะหลับ หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืน ผมก็ได้คิดในใจว่าผมควรนอนให้เป็นเวลามากกว่านี้ จากตอนนั้นก็เกิดเรื่องแปลกๆขึ้นมากมาย อย่างเช่น รอบที่พักผมดันมีรอยเท้าสัตว์ หรือร่องรอยของสัตว์จำนวนมากมาเดินล้อมรอบ หมาป่าที่ชอบหอนตอนกลางคืนโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์ และก็ความรู้สึก ที่เหมือนมีคนมองมาจากในเงามืด ในตอนกลางคืนก็มีเสียงเหมือนคนกำลังพยายามเดินขึ้นมาบนหอคอย วันต่อมาช่วงเวลาหัวค่ำผมได้เจอกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่มาท้าความกล้าในป่า ผมเลยเข้าไปตักเตือนว่าเขตนี้หมีเยอะและอันตรายมากแค่ไหน แต่พวกเขาดันไม่ฟังและทำท่าทีไม่พอใจ ในคืนเดียวกันนั่นเอง ช่วงเวลาสามทุ่ม ผมได้เห็นควันไฟลอยขึ้นมาจากทางทิศตะวันออก ผมได้รายงานเรื่องราวทั้งหมดไปยังศูนย์บัญชาการหลัก พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่มาตรวจสอบไฟป่าอย่างรวดเร็ว
จากหอบังคับการหลักพูด งานดีมากไอ้หนุ่ม งานเร็วแบบเนี้ย เราได้จ้างแกยาวแน่ๆเลย
ไม่หรอกครับ ผมก็แค่ทำตามหน้าที่อ่ะ ผมเห็นไฟมาผมก็เลยต้องแจ้งไปนั่นแหละ จะว่าไปแล้ว หอระวังไฟที่สามนี่อยู่ตรงไหนเหรอครับ
อย่ามาล้อกันเล่นแบบนี้สิ เรามีแค่สองหอนะ จะไปมีหอที่สามได้ยังไงกันล่ะ
ผมขนลุกซู่ไปทั้งตัว พร้อมกับคำถามที่อยู่ในหัว แล้วผมคุยกับใครวะ
นี่ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มยังฟังอยู่หรือเปล่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ จากนั้นภาพกฎแปลกๆที่ผมเคยอ่านก็ลอยเข้ามาในหัวทันที ผมรีบปิดไฟและเตรียมเข้านอนอย่างรวดเร็ว แต่จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น ผมเดินไปเปิดประตู แต่ก็ไม่เห็นมีใคร หลังจากผมปิดประตูแล้วเดินกลับมาได้ไม่นาน เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นมาอีก ในใจผมคิดต้องเป็นพวกไอเด็กเวรนั่นแน่ๆที่มาแกล้งกันแบบนี้ ผมเลยตะโกนกลับไปว่า อย่าแกล้งกันนะเว้ย มีปืนนะเว้ย จากนั้นเสียงเคาะประตูก็เงียบไป เหลือแต่เสียงหัวเราะคิกคักที่ลอยมาตามลม มีคนอยู่จริงๆด้วย เชี่ยและ ผมสบถออกมาพร้อมกับกฎข้อสี่ที่ฝังอยู่ในหัวผม คืนนั้นผมได้ทำตามกฎข้อห้ายังไม่ท้วงติงอะไร ผมรีบเข้าไปหลบอยู่ใต้เตียงโดยไม่สนใจสิ่งใดอีกเลย แต่ก็ได้ยินเสียง เสียงของสัตว์ป่าที่ล้อมรอบหอระวังไฟแห่งนี้ มีเสียงหมาหอน เสียงสัตว์เดิน และมีอีกเสียงหนึ่งก็คือ เสียงคนที่พยายามเดินขึ้นมาบนหอคอยอย่างช้าๆ เสียงเท้านั้นหนักแน่น เหมือนคนตัวใหญ่มากๆ เดินบนรอบระเบียง วนไปทางซ้ายที ขวาที จากนั้นมาหยุดอยู่ที่ประตู จู่ๆประตูก็เปิดออกอย่างไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่ผมก็ล็อกประตูไว้แล้วนะ ผมนอนปิดปากใต้เตียงไม่ส่งเสียงอะไรทั้งนั้น ผมเห็นเพียงเงาตะคุ่มตะคุ่มที่เดินไปมาในห้อง จากนั้นเขาก็จากไปยังไม่ทราบสาเหตุ ผมเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่จู่ๆผมก็ตื่นมาในรุ่งเช้า เสียงวิทยุดังขึ้น ผมเดินเข้าไปรับ
เมื่อคืนไปไหนมาน่ะ หือ อุตส่าห์ไปหาไม่เห็นมีใครอยู่เลย
เชี่ยและ จากนี้ไปกูจะอยู่ยังไงวะเนี่ย